ไอ้ตั้มใช้คำนี้
ทำไมฮะ
เอาก็เมื่อวานเขาโพสต์ว่าเรียกเขาไอ้ตั้มได้เลย
เอาเขากลับมาแล้วนะ
เขากลับตั้มกลับมาแล้วและให้เรียกผมว่าไอ้ตั้ม
ตั้มคนเดิมที่ถอดแบรนด์เนมออก
ถูกเป็นทนายเพื่อประชาชนตั้มไม่หยุดคุณผู้ชมครับ
ครับ
ตั้มไปต่อ เพจของตั้มเองทนายสิทธาคุณผู้ชมครับโพสต์ต่ออีกแล้วหลังจากเมื่อวานแฉส่วยตำรวจอุ๊ย
นี่
ดีนะเนี่ยเบอร์หนาแหมคุณผู้ชมครับ
หน้าคุ้นๆครับ
หน้าคุ้นจังเลยนะ เบอร์ยันยศเลยทีมงานบอกทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับโพสต์เฟซบุ๊ก สิทธาเบี้ยบังเกิดเลขาธิการมูลนิธิทีมงานทนายประชาชนโพสต์ภาพนี้เป็นรูปบิ๊กตำรวจกำลังกราบพระสงฆ์รูปหนึ่งแล้วก็เขียนแคปชั่นข้อความว่าบัญชีม้าวิ่งส่วยโอนเงินเข้าวัด 15 ธันวาคม 2565 เหลือจะเชื่อที่บิ๊กตำรวจไปเข้าพิธีสร้างพระวันที่ 17 ธันวาคม 2565 ก็คือ 2 วันถัดมาผมขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับ พอโพสต์นี้ออกไป <laughs> คุณผู้ชมครับ
เป็นไงฮะ
คนก็วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะทีเดียวเพราะก่อนหน้านี้เมื่อวานนี้พลีชีพทนายตั้มว่าอย่างนี้
ครับ
ผมขอพลีชีพตั้งโต๊ะแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนทำเลยเส้นทางการเก็บส่วยทั่วประเทศเพื่อส่งบิ๊กตำรวจบัญชีมงชีม้าเป็นใครมีตำรวจนายไหนเข้าไปเกี่ยวข้องบ้างเอาพูดง่ายๆเมื่อวานทนายตั้มเปิดแต่สื่อไม่กล้าเปิด
อันนี้ คือหลักๆก็มี3ตัวละครใช่ไหมฮะมีดาบยอยักษ์มีรองฟอฟัน
ใช่ ครับ
แล้วก็มีบิ๊กตำรวจ ขออนุญาตยังไม่พูดแล้วกัน
นะ
เดี๋ยวเราจะโดนฟ้องไปด้วย
กลัวคุณอ๊อฟจะหลุดเหมือนกันเลยหันมองหน้าคุณอ๊อฟนิดนึงนะครับทีนี้พอแถลงข่าวใหญ่ไปคุณผู้ชมครับก็มันมีช่วงหนึ่งประโยคหนึ่งพาดพิงถึงองค์กรตำรวจที่หลายๆคนก็บอกถ้ามันจริงนะเละแน่ทีนี้มีการพาดพิงถึงองค์กรสื่อครับ
ครับ ครับ
มีการพาดพิงถึงสมาคมและก็สื่อมวลชน ว่ามีการแบบว่ารับเงินรับทองมีการโอนเป็นเส้นเงินไปถึงนะครับล่าสุดเองคุณผู้ชมครับสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยออกแถลงการกรณีที่ทนายตั้มโพสต์ว่าอุปนายกวอแหวนสมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยรับเงิน
ครับ
โดยทางสมาคมชี้แจงว่าได้ตรวจสอบไปแล้ว กรรมการบริหารที่ชื่อจริงขึ้นต้นด้วยวอแหวนมีด้วยกัน4คนครับ
มีไหมฮะ อุ้ย เยอะด้วยนะ
แต่ทั้ง4คนยืนยันว่าไม่ได้รับเงินไม่มีส่วนเกี่ยวข้องแต่อย่างใดยืนยันในความบริสุทธิ์เรียกร้องทนายตั้ม เปิดรายชื่อเลย ให้เปิดชื่อนามสกุลของบุคคลที่กล่าวอ้างว่าเป็นตัวอักษรย่อวอแหวนเพื่อความชัดเจนและจะได้ร่วมกันตรวจสอบตามขั้นตอนต่อไป
ครับ
ส่วนเรื่องบัญชีธนาคารที่โพสต์ สมาคมไปตรวจสอบครับ
เป็นไงฮะ
ไม่ใช่บัญชีของสมาคมอ้าวแล้วคือบัญชีใครก็ต้องไปตรวจสอบเพิ่มเติมเพราะตรวจสอบแล้วมันต้องรู้ชื่อคนนั่นแหละ
ใช่ฮะ
ว่ามันไหลไปอยู่กับใครนะครับซึ่งสมาคมพร้อมให้ความร่วมมือในการตรวจสอบจากทุกฝ่ายเพื่อความโปร่งใสในวิชาชีพของสื่อมวลชนนะครับ
นี่ฮะนี่คือฝั่งของทนายตั้มก่อนนะฮะซึ่งจริงๆเนี่ยเมื่อวานนี้ทางทนายตั้มเองเนี่ย
ใช่ ครับ
ผมมีโอกาสได้สัมภาษณ์เพิ่มเติมในช่วงเย็นๆค่ำ
ได้ข่าวคนดูเยอะยังสนใจกันอยู่เยอะเลย
ๆก็จริงๆเจ้าตัวเนี่ยก็บอกว่า การออกมาเปิดครั้งนี้ไม่ได้ทำเพื่อใครนะฮะ
ครับ
ไม่ได้ทำเพื่อบิ๊กโจ๊กอย่างแน่นอน
เมื่อวานก็พูดชัดเจนไงใครบอกบิ๊กโจ๊กอยู่เบื้องหลังผมไม่เกี่ยว
ใช่ไหมบิ๊กโจ๊ก ห้ามด้วยซ้ำ
อย่าเปิดนะ
อย่าเปิดนี่ฮะเพราะกลัวว่าถ้าเปิดแล้วเนี่ยเดี๋ยวบิ๊กโจ๊กจะไม่ได้กลับไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
แล้วบิ๊กโจ๊กจะไม่มีข้อมูลอะไรอยู่ในมือของบิ๊กโจ๊กเลย
จะมาต่อรองอาจจะยากแล้วอะไรแบบนี้นะฮะแต่ว่าทนายตั้มก็ไม่สนนะฮะเปิดหมดไม่แคร์ใครเอาไปที่ฝั่งของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกันบ้างแล้วกัน
ไม่มีแล้ว ครับ ครับ
นะฮะพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลนะจริงๆเปิดใจกับนักข่าวของเราตั้งแต่เมื่อวาน
ใช่
จนวันนี้เนี่ยก็มีคลิปที่เป็น Exclusive มากๆที่เปิดใจกับคุณกิ๊กนรพร
ครับ
นักข่าวของเรานะครับบอกว่าไม่เครียด
ไม่เครียด
สบายสบายเดี๋ยวรอดูว่าทนายความเนี่ยจะแถลงเย็นนี้หรือไม่นะฮะ
ครับ
คือย้อนกลับไปเมื่อวานนี้ครับ ท่าทีของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหลังทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิดเนี่ยออกมาแฉปมส่วยตำรวจ
ไม่ได้ มีทุกอย่างนะพี่ไม่เคยมองลบเลยนะ
ว่าเตรียมดำเนินคดีกับทนายตั้มอย่างแน่นอนแต่ว่าจะเป็นข้อหาไหนบ้างนี่นะครับ
ถามว่าพี่ พอ ท่านแจ้งไหมพี่ก็แจ้งพี่ก็ไม่ได้มีความทุกข์เลยซึ่งพี่รู้แล้ว
ทีมกฎหมายกำลังพิจารณาอยู่ ล่าสุดอันนี้ Exclusive มากครับ
รู้ตั้งแต่ตอนมาแล้วแหละแต่พี่ก็ยัง
ครับ
ทางผบ.ตร.เปิดเผยกับคุณกิ๊กนรพรทีมข่าวของเราบอกว่าตอนนี้ยังอยู่ที่ต่างจังหวัด
บอกกับน้องว่า ถึงแม้พี่เอง จะอยู่ยังไงเราไม่ได้มีความขัดแย้งพี่ก็พูดเสมอ พี่รู้อยู่แล้วท่านนายกก็บอกแล้วว่าเดี๋ยวมีคำสั่ง
เดี๋ยวรอทนายความตอนเย็นๆ แต่ไม่รู้ทนายความจะแถลงหรือไม่อันนี้ไม่ใช่ทนายตั้มนะ
ก็ยอมรับ ยอมตามคำ
ครับ
เป็นทนายของบิ๊กต่อนะฮะ
สั่งนายกพี่ไม่ได้มีทุกข์ไม่ได้เดือดร้อนนะพี่เป็นผบตรก็คือเป็นผบตร
เรื่องนี้ให้ทนายดำเนินการทั้งหมดครับ แล้วย้ำว่า
แล้วท่านเห็นว่าพี
ไม่เครียด
ครับ
อยากให้ดูว่ามีเส้นเงินมาถึงผมเนี่ยจริงไหม
่ บริหารงานไม่ผ่าน หรือทำเพื่อให้การ
มันก็เป็นการดิสเครดิต
สืบ
รู้สึกเฉยๆไม่ได้ให้น้ำหนัก ไม่กังวลกับหลักฐานที่ทนายตั้มเอาออกมาเปิดขอให้รอทนายตัวเองเพราะตัวเองไม่รู้รายละเอียดไม่ได้ฟังแถลงของทนายตั้มด้วยซ้ำไป ที่สำคัญหลักฐานที่เขาเอาออกมาแฉ ผมรู้เรื่องนี้มานานแล้วแต่ไม่ได้ใส่ใจครับ
พี่ยังอยู่ต่างจังหวัดเลยเดี๋ยวไม่ได้ต้องรอทนายนะตอนเย็นๆไม่เครียดเลย ดูมีเส้นทางถึงพี่ไหมล่ะเราเห็นเลยดิสเครดิตไปเรื่อยแหละเราก็ไม่เป็นไรหรอกไม่กังวลเลย มันไม่ได้ไม่เกี่ยวกับเราอยู่แล้ว
ไม่เกี่ยวอะไรกับเราอยู่แล้วแต่ว่าบางท่านก็บอกว่าพอไปดูหลักฐานที่ทนายตั้มเปิดออกมาเนี่ย
ไม่ได้ ทุกอย่างนะพี่ไม่เคย
ครับ
นะฮะไม่คอมเมนต์แล้วกัน
มองลบเลยนะ ถามว่าพี
ส่วนเรื่องพลตำรวจ่เอกสุรเชษฐ์หักพานครับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติล่าสุดครับ
พอ ท่านแจ้งไหมพี่ก็แจ้งพี่ก็ไม่ได้มีความทุกข์เลยซึ่งพี่รู้
มีรายงานข่าวจากชุดทำคดีเว็บพนัน BNK Master ของกองบัญชาการตำรวจนครบาลระบุว่าวันนี้จะมีการหารือกันอีกครั้งกับคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนชุดทำคดีเพื่อพิจารณาการดำเนินการหลังจากที่รองสุรเชษฐ์ไม่ได้มารับทราบข้อกล่าวหาตามหมายเรียกครั้งที่2ในเมื่อวานนี้นะฮะ
ครับ
นักข่าวก็ไปดักรอกันอยู่นานรองโจ๊กก็ไม่ปรากฏตัวนะ
อืม
ซึ่งประเด็นสำคัญที่จะต้องพิจารณาครับคือประเด็นที่ผู้กำกับ ภูธรสงขลามาแจ้งความดำเนินคดีกับพันตำรวจโทคริส
ครับ
ลูกน้องของรองโจ๊กในข้อหาเป็นเจ้าพนักงานเรียกรับผลประโยชน์ตามมาตรา157กับ149ที่สน.เตาปูนเพราะว่าคดีมีความเกี่ยวพันกันเนี่ยนะฮะขณะนี้พนักงานสอบสวนสน.เตาปูนยังไม่ได้แจ้งข้อกล่าวหาพันตำรวจโทคริสหลังเดินทางไปปรากฏตัวที่สน.เตาปูนล่าสุดก็คือ25มีนาคม
ครับ
เนื่องจากพนักงานสอบสวนจะต้องไปหาพยานหลักฐานเพิ่มเติมก่อนแล้วจะเรียกมาแจ้งข้อกล่าวหาอีกครั้งทำให้ประเด็นนี้ เดี๋ยวต้องประชุมกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะดำเนินการอย่างไรต่อไปกับทางพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานว่าในมุมของพนักงานสอบสวนแปลว่าเขาออกหมายเรียกไป2ครั้งแล้ว
ครับ ใช่
แล้วบิ๊กโจ๊กไม่มาก็ต้องเป็นหมายจับหรือเปล่าแต่ฝั่งทนายของบิ๊กโจ๊กก็บอกว่ายังไม่ได้หมายเลยแปลว่า จะมาเรียกว่าเป็นหมายเรียก2ครั้งได้ยังไง
ซึ่งไม่ได้เห็นตั้งแต่ต้นด้วยซ้ำ
เนี่ยนะสิฮะหมายเรียกเรื่องอะไรเขายังไม่รู้เลย
แต่พนักงานสอบสวนก็คือหมายเรียกไป2รอบตามลำดับขั้นตอนก็ต้องเป็นหมายจับไง
นั่นนะสิฮะ แต่ว่าเจ้าตัวบอกว่ายังไม่ได้อะ จะนับว่าเป็นหมายเรียก2ครั้งได้หรืออันนี้ต่างมุมกันอยู่นะฮะคุณผู้ชมฮะ
ครับ